สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็ยังอยู่กับช่อง D A B C underscore Dandy World กันอีกรอบนะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Dandy World กัน
เราจะมาแปะช่องเพื่อนกันไว้ก่อนนะทุกคนแค่นี้แหละมาบอกแค่นี้
อ่าวันนี้เราก็จะมารอเพื่อนเหนื่อยเพื่อนจอยตามมาแล้วทุกคนสามารถเล่นกับเพื่อนได้เลยนะ นี่ชื่อ W underscore ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์นะทุกคนสามารถเล่นกันได้เลยนะทุกคนช่วยติดตามกันหน่อยนะ กดใจด้วยกดใจด้วย
รอเราส่งลิงก์ได้ก่อนเถอะ
<laughs> กดใจด้วยกดใจด้วย คนนี้ไม่ใช่เพื่อน ทุกคนดูน้ำหมึกแล้วสิมีตั้ง six seven เลยเอ้ยมีหกสิบเจ็ดอันแน่
จะมาแล้วดีกว่า อันนึงนะ ผมขอเข้าเซิร์ฟเพื่อนแบบ
นี่ นี่นะอันนี้อันนี้คนนี้เล่นเก่งมากนะเป็นอะไรไม่รู้ดอกไม้
ไอ้กระถางต้นไม้ไงไม่รู้จักเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะต้องไปตัดตอนที่เราอยู่บนลิฟต์กันนั่นเองนะแล้วฟินมายืนอะไรข้างๆเราเนี่ย
ฟินมันฟินมันนอนอม
นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะตัดไปตอนที่เรา ไปอยู่บนลิฟต์ส่วนอันนี้เราจะ เก็บเด็กนะทุกคนโอเคไปตัด อ่าทุกคนเราตัดคลิปมาตอนที่เราอยู่ในลิฟต์นะ เราก็ขึ้นไปกันเลย คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะคะมีใครทนดูได้ไหม มาเล่นกับโนเบลคนดีคนเดิมเดี๋ยวแปะ เอ่อคลิปไว้ให้เอ้ยเดี๋ยวแปะหน้าช่องไว้ให้ไปกดติดตามกดใจกันให้เขาด้วยนะเขาเล่นเก่งมากทุกคนทุกคนช่วยไปกดติดตามกันด้วยนะ
เออ
อ่านี่นี่เซตนี้ก็จะกากนิดหน่อยแต่บ่อยนิดนึง Dandy เราเล่นแดนเราเล่นเป็น Dandy Run ไม่ต้องซื้อนะทุกคน ก็พิมพ์บอกเขาไปเลยว่า Dandy Run not buy โอเคก็เริ่มเกมพอดีเนาะ
เอ้ยจอยมา
อ่าแล้วก็อ่านี่ก็อยู่ในลิฟต์ใช่ไหม เนาะก็บ้าๆบอๆกันเข้าไปหน่อยนะหมุนตัวนะคนนี้นะคนนี้
เอ้ยจอยมาสิวะ
คนนี้นั่งเศร้า ส่วนโรเจอร์ก็น่ากลัวเป็นซีกเลยนะทุกคน
ไปหาเพื่อนก็ได้วะ
อ่ะ นี่เราก็มาถึงชั้นที่หนึ่งกันแล้วนะ ก็ไปเล่นกันเลย
อ่าครบชั้นที่หนึ่งแล้วเรากำลังจะไปชั้นที่สองกันแล้วนะทุกคนเราก็จะไปเอาเพื่อนก่อนมาแล้วก็ไปส่งเพื่อน
โอเคเราก็มาอยู่ทีมนี้กัน
แล้วก็จะมาเก็บ
คนไทย คนไทย
เยต ต้ากับเจ้ากระดาษทิชชู่นะทุกคนแล้วหมามาจอกไปทำไมก็ไม่รู้นะทุกคน
ไอ้คนไทย
อ่ะ
นี่คนไทยเออคนไทยคนไทย
แล้วก็อยู่ในลิฟต์เป็นชั้นที่สองกันนะทุกคน ทุกคนอย่าลืมนะว่าห้ามซื้อนะ แต่แนวโอเคนะทุกคนให้คลิปมันบรรยายไปเลยนะ เพราะเราจะไม่พูดแล้วเผื่อทุกคนคิดว่าเราพูดมาก โอเคนะทุกคนแต่แนวไปแล้วนะ ไป
แน่แน่
บายทุกคนดูคลิปได้เลยนะยาวๆไม่ต้องเกรงใจนะ
แน่
โอเค
นี่ดูดิ
เรายกเลิกการอัดคลิปแล้วนะ
นี่มัน
เดี๋ยวจะมีคลิป
มีคนอยาก
อาจจะมีท้ายคลิปให้ดูนะ
ออกไปอ่ะเนี่ยบล็อกยังเล่นเก่งเราเลย
ทุกคนรอดูกันได้
เอ๊ะ
ตกใจหมดเลยทุกคน
ไปดูทุกคน
เราขอโทษเราขอโทษเราขอโทษทุกคน
มันมันทีโพสอ่ะ
หนูขอโทษ หนูกดล็อกเกมก่อน
เนี่ยครับคือท่าที่